น กินข้าว เก็บผักสดๆ กินในสวนนี่แหละทุกคน นี่ไงกำลังเป็นพวงเลย มากินแบบฝนตกแล้วไม่เป็นไรนะทุกคน มากินเลยค่ะ วันนี้น้ำพริก ยายตำน้ำพริกแบบ แบบเมื่อวานหน่อย อืม มาแข้ง กินสดๆ อืมอร่อย ไม่ต้องล้างหรอกฝนตกแล้วเมื่อคืน กินกับผัก กินผักอีทอน อืมอร่อยน้ำพริก น้ำพริกมดแดง อืม กินในสวน มะเขือ นี่เก็บสดๆ <laughs> กัดเลย อืมกรอบมาก อืม สดสด ฝนตกเมื่อคืน อืม มะแข้ง อืม อืม กรอบกรอบ อืม อืมอร่อย มะแข้ง กรอบ โอ้ยฟังเสียงนะทุกคน อืม อืม ไปแล้วค่ะทุกคน ฝากชมโฆษณาหน่อยเด้อ อืม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ